ปอบสาวดอย เจ้าเสน่ห์ เล่ามีเล่ามี เอาตะกร้าในบ้านมาให้แม่หน่อย จ้าแม่ เสียงใสๆดังออกมาจากในบ้าน พอไม่นานก็มีร่างของสาวน้อย ผิวสีขาว รูปร่างหน้าตาสะสวย ผมดำยาวสลวย เดินถือตะกร้าสานมาให้แม่ เธออาศัยอยู่กับแม่และยายที่ดอยแห่งหนึ่งในภาคเหนือ ที่หมู่บ้านของเธอนั้นเป็นหมู่บ้านที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเป็นประจำ ทั้งมาท่องเที่ยวดูธรรมชาติ ดูสินค้าของชาวเขาชาวดอย เช่น เครื่องเงิน เครื่องประดับต่างๆ เสื้อผ้า ผ้าไหม นี่ก็หลายวันแล้วที่เธอไม่ได้ไปช่วยแม่ขายของที่ในตลาด ซึ่งเธอต้องคอยดูแลยาย หลายเดือนมานี้ ยายของเธอไม่ค่อยสบาย เจ็บออดๆแอดๆ 3 วันดี 4 วันไข้ แต่ก่อนนี้ยายของเธอก็สบายดี แข็งแรงดี ตั้งแต่วันนั้นที่ยายได้ออกไปเก็บเห็ดในป่า ออกไปตั้งแต่เช้ามืด ซึ่งปกติยายก็จะออกไปหาของป่าอย่างนี้เป็นประจำอยู่แล้ว พอตอนสายๆ ยายก็กลับบ้านมา เหตุการณ์ก็ผ่านไปเป็นปกติ แต่พอล่วงเลยมาได้อีก 2 วัน พอย่างเข้าวันที่ 3 ยายก็บ่นว่าปวดเนื้อปวดตัวเหมือนจะเป็นไข้ ตั้งแต่วันนั้นมา ยายก็เจ็บป่วย ไม่ค่อยกินอาหาร จนร่างกายของยายซูบผอม เคยพาไปหาหมอที่อนามัย หมอก็บอกว่าร่างกายแข็งแรงดี เพราะเวลาตอนพาไปหาหมอ พอไปถึงที่อนามัยเท่านั้น อาการก็หายเป็นปกติ แต่พอกลับมาถึงบ้าน ไม่นานอาการป่วยก็เหมือนเดิม พ่อหมอประจำหมู่บ้านก็บอกว่ามีบางอย่างอยู่ในตัวของยาย จึงพายายมาบ้านของพ่อหมอ อาการป่วยก็หาย แต่แล้วพอกลับมาบ้าน อาการป่วยก็เป็นเหมือนเดิม แม่กับเล่ามีก็ไม่รู้จะทำอย่างไร แต่พักหลังๆมานี้ ยายก็มีอาการแปลกๆ มีอาการแปลกกว่าเดิม เพราะตอนกลางคืน ยายก็จะลุกมาจากที่นอน มานั่งอยู่หน้าบ้าน พอถามว่ายายเป็นอะไร ยายก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไร แล้วก็บอกให้เล่าหมีกับแม่ไปนอนซะ น้ำเสียงของยายก็เปลี่ยนไป ฟังดูแข็งๆห้าวๆ ไม่เหมือนยายคนเดิม ซึ่งปกติยายจะเป็นคนใจดี อารมณ์ดี ตอนนี้ยายดูหงุดหงิด ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยจา ตอนกลางวันก็จะอยู่ที่ในที่นอนทั้งวัน ยายเริ่มมีกลิ่นแปลกๆ แม่ของเล่าหมีก็บอกว่า เป็นเพราะยายป่วย ไม่ค่อยได้อาบน้ำจึงมีกลิ่น แต่เล่าหมีนั้นคิดว่า กลิ่นคนไม่อาบน้ำทำไมมันเหม็นเหมือนซากอะไรตายสักอย่างหนึ่ง เล่าหมีต้องกลั้นหายใจ เวลาเข้าไปใกล้ๆยาย ยายก็เริ่มแปลกๆขึ้นเรื่อยๆ ตอนกลางคืน เล่าหมีกับแม่นอนหลับอยู่ ยายก็จะออกมานั่งที่หน้าบ้านทุกคืน บางคืนก็ได้ยินเสียงไก่ร้อง พอตอนเช้าก็ออกไปดูที่เล้าไก่ ก็ไม่มีอะไร มีแต่ขนไก่ตกอยู่ จึงไม่ได้คิดอะไร และไก่ที่เลี้ยงไว้ ก็ดูเหมือนจะลดน้อยลง แม่จึงจ้างลุงข้างบ้านมาทำประตูเล้าไก่ใหม่ และเอากุญแจมาล็อกไว้ แล้วคืนนั้นยายก็ลุกมานั่งที่หน้าบ้านเหมือนเดิม และก็มีเสียงพูดดังออกมาว่า มึงจะล็อกเล้าไก่ทำไม เล่าหมีกับแม่ก็ลุกขึ้นมาดูที่หน้าบ้าน แต่ก็ไม่เจอยาย และตามหายายอยู่นานแต่ก็ไม่เจอ เล่าหมีกับแม่ก็กลับมาบ้าน พอมาบ้านก็พบว่ายายนอนอยู่ในห้องแล้ว แม่ก็ถามยายว่า แม่ไปไหนมา ยายก็ตอบว่า กูไม่ได้ไปไหน กูก็อยู่ที่นี่แหละ แม่กับเล่าหมีก็แปลกใจมาก เพราะก่อนออกไปก็มาดูแล้วว่าในห้องไม่มีใครอยู่ แต่ที่น่าแปลกใจไปกว่านั้น คือเสียงของยาย และยายไม่เคยพูดคำว่ากูเลยสักครั้ง คืนนั้นเล่าหมีกับแม่ก็คิดปรึกษากันว่าพรุ่งนี้จะไปบ้านพ่อหมอ และแล้วก็ถึงตอนเช้า พอทำอะไรเสร็จก็พากันออกไปจากบ้าน ยายก็นอนอยู่ที่ในห้องเหมือนเดิม พอผ่านหน้าบ้านหลังหนึ่ง ก็เห็นคนสี่ห้าคนกำลังคุยกันอยู่ แม่ก็เข้าไปถามว่า มีอะไรกันเหรอจ๊ะ ชายคนนั้นก็บอกมาว่า ก็ไก่ฉันน่ะสิ เมื่อคืนได้ยินเสียงมันร้อง พอตื่นเช้ามาดู มันก็หายไป มีแต่ขนตกกระจาย ไก่ชนที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ได้หายไป และสองแม่ลูกก็ไปที่บ้านของพ่อหมอ แล้วพอมาถึงที่บ้านของพ่อหมอ ก็ได้เล่าเหตุการณ์แปลกๆให้พ่อหมอฟัง พอพ่อหมอฟังก็บอกว่า ตอนนี้ยายของเอ็งที่เห็นน่ะ มันมีแต่ดวงจิตของสิ่งที่ชั่วร้ายสิงสู่อยู่ ถ้าจะไล่มันออก ข้ากลัวว่ายายของเอ็งจะไม่อยู่แล้ว ก็ตอนวันนั้นนั่นเอง ที่ยายไปหาเห็ดที่ป่า ยายของเล่าหมีรู้สึกเหมือนมีลมพัดมาอย่างแรง ยายจึงล้มลง และเผลอพูดออกมา ลมอะไรกันเนี่ย และยายเริ่มเปลี่ยนไปตั้งแต่วันนั้น มันคือดวงจิตอันชั่วร้ายของผีปอบที่มาสิงสู่และกัดกินยายจนไม่เหลือแล้ว และมันก็เป็นจริงอย่างที่พ่อหมอพูด พอกลับไปบ้าน แม่ได้ไปเรียกยายเพื่อจะเอาข้าวไปให้กิน แต่พอเข้าไปในห้อง ก็เห็นร่างกายของยายได้เปลี่ยนสภาพ เนื้อหนังแห้งเหี่ยวติดกระดูก เหมือนคนตายไปหลายวันแล้ว และผู้ใหญ่บ้าน พ่อหมอ ชาวบ้านก็มาที่บ้านของเล่าหมี และก็ช่วยกันเอาร่างของยายมาประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป ต่างก็พูดถึงเรื่องการตายของยาย ว่าตายอย่างแปลกประหลาด ในค่ำคืนหนึ่ง มีชายสามคนเดินถือปืนแก๊ปเดินมาตามถนนในหมู่บ้าน หลังจากไปยิงนกตามชายป่ามาได้หลายตัว แล้วก็มีคนหนึ่งพูดออกมาว่า เรื่องยายของเล่าหมีน่ะ มันแปลกๆนะข้าว่า ใช่ ชาวบ้านว่าเป็นผีปอบเข้ามาสิง พอมันกัดกินเครื่องในหมดแล้ว คนที่โดนสิงก็จะตายไป แล้วเล่าหมีกับแม่จะเป็นไหมวะ ข้าว่าต้องเป็นแน่ๆเลย ไม่น่าเลย น้องเล่าหมีคนสวย แล้วจะมอ ชายหนุ่มอีกคนก็พูดออกมาว่า ยังไม่มีใครสรุปได้ อย่าไปว่าเขา หลักฐานอะไรก็ไม่มี เดี๋ยวเล่าหมีกับแม่จะเสียใจ ยิ่งตอนนี้เราต้องให้กำลังใจเขาสิ แหม ปกป้องกันใหญ่เลยนะ อาภาพูดแซวออกมา ชายหนุ่มทั้งสามคนเป็นเพื่อนสนิทกัน อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับเล่าหมี งานศพที่ผ่านมาทั้งสามก็ไปช่วย โดยเฉพาะจะมอที่ช่วยอย่างขยันขันแข็ง ยังกับยายของเล่าหมีเป็นญาติของตัวเอง เพราะจะมอนั้นแอบชอบเล่าหมีนั่นเอง แล้วเช้าวันต่อมาที่หน้าบ้านของเล่าหมี นี่จ้ะเล่าหมี พี่เอานกที่ยิงได้เมื่อคืนมาฝาก จะมอยื่นถุงใส่นกที่ถอนขนเสร็จแล้วให้เล่าหมี ขอบคุณมากจ้ะพี่ อ๋อ แล้วฉันต้องขอขอบคุณพี่อีกครั้งนะจ๊ะ ที่ช่วยงานศพของยายฉัน วันนั้นฉันไม่ได้ขอบคุณพี่ ฉันมัวแต่ยุ่งๆอยู่ เล่ามีพูดออกมา ไม่เป็นไรจ้ะ พี่เต็มใจ อ้าว แล้ววันนี้จะไปไหนล่ะจ๊ะ จะมอถาม อ๋อ วันนี้ฉันจะไปขายของที่ตลาดนะจ๊ะ ไม่ได้ไปมาหลายวันแล้ว แล้วแม่ของเล่าหมีล่ะจ๊ะ วันนี้แม่ไม่ค่อยสบายจ้ะ ฉันเลยจะไปคนเดียว เดี๋ยวพี่ไปส่งนะจ๊ะ จ้า ได้จ้ะ เล่าหมีเอานกไปเก็บไว้ในครัว เตรียมข้าวเตรียมของ แล้วสองหนุ่มสาวก็พากันเดินไปที่ตลาด แล้วก็มาถึงตลาด เล่าหมีก็จัดการเตรียมข้าวเตรียมของที่จะขาย แล้วจะมอก็บอกเล่าหมีว่า ขอตัวไปเดินดูของแถวๆนี้ก่อนนะ เล่าหมีเป็นสาวสวยประจำหมู่บ้าน และก็ในตลาดนี้เลยก็ว่าได้ จึงมีหนุ่มๆมาชอบมาจีบอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาซื้อของ หนุ่มม่ายชายแก่ก็ไม่เว้น แต่สาวเจ้าก็ไม่เคยสนใจใคร พูดคุยไปตามประสาตามมารยาท จะมอพอเดินดูของในตลาดได้สักพักใหญ่ ก็ตั้งใจว่าจะกลับแล้ว ก่อนที่จะกลับก็ว่าจะไปลาเล่ามีก่อน พอเดินเข้าไปใกล้จะถึงหน้าร้านของเล่ามี ก็พบว่าได้มีชายคนหนึ่งยืนอยู่หน้าร้าน เป็นชายที่แต่งตัวดูดี ถ้าเปรียบกับตัวเขาเองแล้ว มันเป็นคนละเรื่องกันเลย จะเป็นลูกค้ามาซื้อของก็ไม่น่าจะใช่ เหมือนคนคุยกันซะมากกว่า จะมอยืนดูอยู่นาน จึงผละก้าวเดินออกมาจากที่ตรงนั้น เดินอย่างใจลอยๆกลับบ้านไป มาที่สวนของเล่ามีกับชายคนนั้น ก็ได้พูดกันว่า เล่ามีไปไหนมาหลายวัน ผมมาหาไม่เจอเลย ยายของเล่ามีเสียค่ะ เลยไม่ได้มาขายของค่ะ ผมเสียใจด้วยนะครับ มานพเป็นชายหนุ่มที่ชอบมาเที่ยวบนดอยนี้เป็นประจำ จะติดใจธรรมชาติ สินค้าหรือสาวดอยนี้ก็ไม่มีใครรู้ แต่ที่แน่ๆมาทีไรก็จะมาซื้อของที่ร้านของเล่าหมีเป็นประจำ มาทีไรก็มีของมาฝากเสมอ เขาเคยบอกกับเล่าหมีว่า เขาเป็นลูกชายของเจ้าของร้านทองที่ในตลาดในเมือง ยังโสดไม่มีเมีย แต่พักนี้มาบ่อยมาก มาทีไรก็จะมาคุยนานๆ จนคนแถวนั้นคิดว่าเป็นแฟนของเล่ามี พอจะมอกลับมาถึงบ้าน ก็เตรียมตัวที่จะไปไร่ จะมอนั้นมีอาชีพทำไร่ ปลูกข้าวโพด มันสำปะหลัง พืชผลตามฤดูกาล ทำกันสามคนกับอาผาและอาคือ เพื่อนซี้ของเขานั่นละ พอมาถึงไร่ก็พบว่าอาผากับอาคือมารอก่อนแล้ว พอทั้งสองเห็นท่าทางของเพื่อนรัก ก็พอจะรู้ เพราะเวลาที่จะมอมีเรื่องอะไรในใจ ก็จะเม่อเม่อซึมซึม ไม่พูดไม่จา ปกติจะเป็นคนที่ร่าเริง ยิ่งช่วงนี้จะเป็นบ่อยมาก อาผาจึงพูดว่า เฮ้ย จะไปคิดมากเลยเพื่อน คนเรามันไม่ใช่เนื้อคู่กัน จะทำยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้ เรามันคนจน เห็นเขาได้ดี เราก็ควรจะดีใจกับเขานะ อาคือก็พูดเสริมออกมาว่า จริงว่ะไอ้มอ เหมือนที่ไอ้ผามันพูดนั่นละ เอ็งต้องฟังมันนะ ตั้งแต่รู้จักกันมา มันก็เพิ่งจะพูดดีมีสาระก็วันนี้ละ ถ้าเอ็งไม่เชื่อมัน ไอ้ผามันจะเสียใจนะ ทั้งสามหันมามองหน้ากัน แล้วก็หัวเราะกันออกมา พูดเล่นหยอกล้อกันอยู่สักพัก ก็ช่วยกันไปเอาหญ้าที่ขึ้นอยู่ในไร่ จะมอ อย่างน้อยไม่มีใคร ก็มีเพื่อนๆที่คอยปลอบใจ เวลามีปัญหาก็เศร้าไม่นาน พอเจอหน้ากันสักพักก็กลับมาครึกครื้นเหมือนเดิม ทั้งสามจึงรักและสนิทกันมาก หลังจากวันนั้นจะมอก็ไม่ได้ไปหาเล่ามีอีกเลย เพราะกลัวว่าจะไปเจอหน้ากันแล้วจะทำใจไม่ได้ ได้ข่าวว่าพ่อแม่ของมานพได้มาสู่ขอมั่นหมายไว้แล้ว แต่จะมาแต่งวันไหนก็ยังไม่แน่ เพราะพ่อแม่ของมานพนั้นไม่ค่อยชอบใจเท่าไรที่จะมีลูกสะใภ้เป็นคนดอย จึงมั่นหมายเอาไว้ก่อน ขัดใจก็ไม่ได้ เพราะมานพเป็นลูกชายคนเดียว ก็เลยตามใจ จะมอตอนนี้ทำใจได้แล้ว แต่ก็ยังเป็นห่วงอยู่ห่างๆ ส่วนเล่ามีกับหนุ่มมานพนั้น ก็สนิทชิดเชื้อกันมากขึ้น ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด ส่วนแม่ของเล่ามีนั้น ตอนนี้ก็ไม่ได้ไปขายของแล้ว ให้เล่ามีกับมานพช่วยกันขาย เพราะแกช่วงนี้ตั้งแต่ที่ยายของเล่ามีเสียชีวิตไปนั้น ก็ไม่แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อน ไม่ค่อยไปไหนแล้ว ชาวบ้านต่างล่ำลือกันว่า มีอาการเหมือนยายของเล่ามีเลย แล้ววันหนึ่งที่บ้านของเล่ามี กลางดึกคืนนั้นที่สองแม่ลูกกำลังนอนหลับอยู่ ได้มีร่างร่างหนึ่งปรากฏขึ้น แล้วเอ่ยขึ้นมาว่า ข้ารอมาหลายเวลาแล้ว วันนี้ก็สมควรที่เจ้าจะต้องสืบทอดทายาทจากยายของเจ้า ข้าไม่ได้กินอะไรมาหลายวัน ข้าหิว ข้าหิว เจ้าจงหาอะไรมาให้ข้ากิน แม่ของเจ้านั้นมันแก่แล้ว เจ้านี่แหละยังสาว ข้าจะได้ใช้ประโยชน์อะไรได้อีกเยอะ <laughs> แล้วร่างที่น่ากลัวสยดสยองนั้น ดวงตาแดงเป็นสีเลือด ฟันแหลมเหมือนฟันปลาซี่เล็กๆเต็มปาก หูแหลมยาว เล็บยาว ไม่มีจมูก มีแต่รูเล็กๆสองรูแทนที่ เหมือนคนที่ไม่มีดั้งจมูก น่ากลัวมาก ผมยาวรุงรัง แล้วมันก็หายวับไป ทันใดนั้น ร่างของเล่ามีก็ลุกขึ้นมา ดวงตาขาวโพลน ไม่มีตาดำ แล้วก็เดินออกนอกบ้านไป ตื่นเช้ามาวันนี้ เล่าหมีเธอรู้สึกแปลกๆ รู้สึกอ่อนเพลีย เหมือนไม่ได้หลับไม่ได้นอน และเมื่อคืนก็ฝันว่าได้กินไส้หมูสดๆ อย่างเอร็ดอร่อย น่าแปลกมาก วันนั้นก็ได้มีชาวบ้านไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านว่าหมูในเล้าที่เลี้ยงไว้ตายไป3ตัว สภาพหมูซีดเผือด เหมือนโดนดูดเลือดออกไปหมด ในท้องดูแฟบๆแห้งๆ สงสัยเลยพาดู พบว่าเครื่องในหายหมด ต่างก็พูดกันว่าผีปอบมากิน ผีกระสือ ผีป่า บางก็ว่าเสือ ไม่น่าจะมีสภาพแบบนี้ คงจะกัดร่างกายเหวอะหวะ หมอธรรมก็บอกว่าจิตวิญญาณร้ายนั้นยังไม่ไปไหน มันกลับมาแล้ว ชาวบ้านทุกคนต่างพุ่งเป้าไปที่แม่ของเล่าหมี เพราะตอนนี้อาการแกเหมือนยายของเล่าหมีตอนนั้นเลย จะมอก็เป็นห่วง แต่ไม่รู้จะทำอย่างไร ได้แต่เฝ้าดู ส่วนเล่าหมีตอนนี้เริ่มมีปัญหากับมานพ เพราะมีคนไปบอกพ่อแม่ของมานพเรื่องแม่ของเล่าหมีที่ชาวบ้านว่าเป็นผีปอบ จึงห้ามมานพมาหา บอกให้ถอนมั่นเสีย พอมานพมาบอกเรื่องราวต่างๆที่แม่ของตนบอก เล่ามีก็ไม่พอใจ จึงได้ทะเลาะกัน มานพก็เริ่มหายหน้าหายตาไป ส่วนเล่าหมีก็เริ่มมีหนุ่มๆ พ่อม่ายชายแก่มาจีบมากมาย เธอก็พูดด้วยทุกคน เหมือนจะประชดแฟนหนุ่มมานพ เธอก็ไปขายของอยู่เหมือนเดิม ส่วนสัตว์เลี้ยงที่มีอาการตายแปลกๆ ยังมีเหมือนเดิม หาสาเหตุไม่ได้ว่าเป็นอะไรตาย ทุกคนก็ระวังตัวกัน จัดเวรยามเฝ้าหมู่บ้าน เปลี่ยนเวรยามกัน ตั้งแต่มีเวรยามมาเฝ้า สัตว์ก็ไม่ตายเลย ที่บ้านของเล่าหมีคืนนั้น มึงต้องออกไปหาอาหารให้กู กูหิว ไม่งั้นกูจะกินแม่มึง ฉันยอมแล้วจ้า แล้วเล่าหมีจึงออกไปจากบ้าน ตอนนี้เล่าหมีกลายเป็นทาสของจิตวิญญาณร้ายเต็มตัวไปแล้ว เพราะต้องยอม ไม่งั้นแม่ก็จะตาย แต่มันก็ทำให้ครอบครัวของเล่าหมี มีเงินมีทอง ฐานะดีขึ้น ขายของที่ตลาดได้มาก มีคนมาซื้อเยอะ โดยเฉพาะผู้ชายที่มาติดพัน ส่วนมานพนั้นได้ถอนหมั้นไปนานแล้ว จากเมื่อก่อนเธอเป็นสาวน้อยใสซื่อ แต่ตอนนี้เธอได้เปลี่ยนไปแล้ว กลายเป็นสาวพราวเสน่ห์ บางวันก็มีเมียของผู้ชายที่มาติดพันมาด่าที่หน้าร้าน แต่เธอก็เฉยเฉย ต่อมาก็ได้ข่าวว่าคนที่มาด่านั้นได้ตายไปแล้ว สภาพศพนั้นแห้งเหี่ยว หนังติดกระดูก หาสาเหตุการตายไม่ได้ ต่อมาชาวบ้านก็ทนไม่ได้อีกแล้ว เพราะคืนนั้นได้มีร่างหนึ่งมาปรากฏตัวอยู่บนบ้านของผัวเมียคู่หนึ่ง ซึ่งเพิ่งคลอดลูกใหม่ๆได้1 วัน ในขณะที่ชาวบ้านก็จัดเวรยามกัน มันขึ้นไปได้อย่างไร ไม่มีใครรู้ แล้วก็มีเสียงกรีดร้องออกมาจากบ้านหลังนั้น พอได้ยินทุกคนก็พากันไปดู เห็นร่างร่างหนึ่งกระโดดลงมาจากบ้านได้วิ่งหนีไป ก็มีชาวบ้านตามไป เห็นมันวิ่งหายเข้าไปในบ้านของเล่าหมี ชาวบ้านต่างพากันมาล้อมรอบไว้ แล้วผู้ใหญ่กับหมอธรรมก็ตามมา ชาวบ้านคนหนึ่งจึงบอกผู้ใหญ่ว่า มันครับมัน ปอบอีเล่าหมี แล้วเสียงหนึ่งก็ดังออกมา มีใครเห็นหน้าของปอบตนนั้นบ้าง ต้องใช่มันแน่ๆ มันต้องมีหลักฐานก่อนนะครับ จะมอก้าวเดินออกมา หยุดยืนอยู่ตรงข้างหน้าของทุกคน เอ็งจะยังเข้าข้างมันอยู่อีกหรือไอ้จมอ แล้วผู้ใหญ่ที่ยืนฟังอยู่นานก็พูดออกมาว่า เฮ้ย หยุดก่อน เดี๋ยวเราเรียกมันออกมาพูด อย่าเพิ่งเถียงกัน แล้วผู้ใหญ่จึงตะโกนออกไป อีเล่าหมี อีเล่าหมี ออกมาคุยกันก่อน ทุกอย่างก็เงียบ สักครู่ก็มีร่างของเล่าหมีก้าวออกมา ดวงตาขาวโพลน สิ่งที่ทุกคนเห็นไม่มีอะไรต้องพูดกันอีกแล้ว และมันก็หัวเราะออกมา แล้วพ่อหมอก็พูดออกมาว่า มึงมาจากไหน ก็ไปทางนั้น ก่อนที่วิญญาณของมึงจะสลาย กูจะอยู่กับอีนี่ มันสบายดี มันเลี้ยงกูดี ยายมันเป็นคนพากูมา มันต้องสืบทอดทายาทไปตลอด พูดดีๆ กันไม่รู้เรื่อง แล้วพ่อหมอก็ล้วงเอาด้ายสีขาว ท่องบริกรรมคาถา แล้วโยนออกไปในอากาศ เกิดเป็นเชือกเส้นใหญ่ มัดร่างของเล่าหมีไว้ มันร้องออกมาอย่างโหยหวน สักครู่ก็มีควันสีดำออกมาจากปากของเล่าหมี เป็นเงาสีดำลอยไปลอยมา และก็ไปเข้าร่างของชายคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆ ฉับพลันร่างนั้นก็แห้งเหี่ยว แล้วควันนั้นก็พุ่งออกมาจากปากของชายคนนั้น เมื่อทุกคนเห็นอย่างนั้น จึงวิ่งมาหลบที่หลังของพ่อหมอ มันเป็นเงาสีดำ มีรูปร่างเหมือนคน ดวงตาสีแดง แล้วมันก็พูดออกมาว่า พวกเอ็งต้องตายให้หมด แล้วมันก็พุ่งมาใส่กลุ่มของชาวบ้าน พ่อหมอจึงล้วงกระบอกไม้ไผ่ออกมาจากย่าม หันปลายกระบอกไปที่เงานั้น แล้วบริกรรมคาถา แล้วร่างสีดำนั้นก็กลายเป็นควันลอยเข้ามาในกระบอกไม้ไผ่ พร้อมกับเสียงหวีดแหลม พ่อหมอก็ปิดกระบอกไม้ไผ่ เอาผ้ายันมาปิดไว้อีกที มัดพันด้วยด้ายสายสิญจน์ แล้วจมอก็เข้าไปในบ้านของเล่ามี พบว่าแม่ของเล่ามีได้ตายไปแล้ว สภาพศพไม่แตกต่างจากคนอื่นที่ตายไป แล้วเล่ามีก็ฟื้นขึ้นมา เธอจำอะไรไม่ได้เลย พูดจาเพ้อเจ้อ ชาวบ้านจึงเห็นกันว่าควรไล่เล่ามีออกไปจากหมู่บ้าน แต่จมอก็ขอร้องไว้ แล้วพ่อหมอก็พูดอธิบายจนชาวบ้านเข้าใจ ที่ชาวบ้านตายไม่ใช่เพราะเล่ามี แต่เพราะเป็นจิตวิญญาณของปอบตนนั้นที่มันมาสิงสู่ร่าง ตอนนี้มันก็โดนจับแล้ว เล่าหมี่ก็ได้รับผลกรรมแล้ว แม่กับยายก็ตายไป ส่วนตัวเธอนั้นก็ไม่รู้ว่าสติจะกลับมาเหมือนเดิมหรือไม่ แล้วพรุ่งนี้พ่อหมอจะจัดการเผาร่างของคนที่ตายทั้งห้าคน คือสามพ่อแม่ลูกอ่อนที่ตายไปกับชายที่โดนสิงร่างเมื่อกี้ และก็แม่ของเล่าหมี่กับเจ้าผีร้ายตนนี้ จะกำจัดมันไปพร้อมกันในวันพรุ่งนี้ แล้วมันจะอยู่ยังไงล่ะ อีเล่าหมี่ ถ้ามันเป็นบ้า ชาวบ้านคนหนึ่งถาม จะมอก็บอกว่า ข้าจะดูแลเอง ทุกคนพอได้ฟังก็เงียบไป แล้วคืนอันน่ากลัวและวุ่นวายก็ได้ผ่านไป เช้าวันนี้ทุกคนได้นำร่างของคนทั้งสี่และเด็กทารกอีกหนึ่งมารวมกันไว้ที่กองฟืนกองใหญ่ พอสายๆ แดดออกก็ทำพิธีเผา พ่อหมอก็ทำพิธีกำจัดจิตวิญญาณของปอบร้ายตนนั้น สวดคาถากลางแดดจ้า และพอตะวันตรงหัว พ่อหมอก็เปิดฝาออก มีควันสีดำลอยออกมา ถูกเปลวแดดแผดเผาไหม้สลายไปในที่สุด และเรื่องราวเหตุการณ์ของหมู่บ้านนี้ก็ผ่านไปเกือบปี ได้มีหญิงคนหนึ่งยังนั่งเหม่อลอยอยู่หน้ากระท่อม สายตามองออกไปที่ชายป่า เธอออกมานั่งอยู่อย่างนี้ทุกวัน โดยมีชายคนหนึ่งคอยดูแลอยู่ไม่ห่าง และก็ได้มีเสียงหนึ่งดังออกมาจากหน้าไร่ เฮ้ย ไอ้จะมอมันรักของมันจริงๆ นะ ใช่ ข้าละนับถือใจของมันจริงๆ แล้วอาภากับอาคือก็พากันเดินไปหาสองคนนั้นที่ปลายไร่ ครับ เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้นายหนานดงดอยคนนี้ได้มีโอกาสนำเรื่องราวต่างๆ มาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันต่อไปนะครับ